สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเขตจะไปแล้ว แล้ววันนี้เรามาในกิจกรรมภารกิจกรงเล็บลอบสังหาร วันนี้เราจะมาสุ่มเอ่ม skin อ้อยนะครับ Emerald Dragon Claw มาดูกันว่าจะเหมาหมดกระดานไหม เอาอะไรดี เอาหินนาคอสละกัน ไป และเราเริ่มที่ แปดร้อยห้าสิบแปด คูปองนะครับ อืม กดช่องแรกเหมือนจะฟรีนะครับ เอาช่องกลางแล้วกัน กดไป แน่นอนว่าจะเป็นเพชรแดงแสนอร่อยอีกเช่นเคย ช่องต่อไปครับ ห้า คูปอง ยี่สิบสาม คูปอง สี่สิบเอ็ด อืม อืม เก้าสิบเก้า คูปองครับ ห้า ช่องแรก กดไป
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ชุดแรกผ่านไป ชุดต่อไป โอ้โห คูปองเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ รอบที่สอง สองร้อยแปดสิบห้า คูปอง เปลี่ยนช่อง อื้อ
นี่เตะตัวเดียว
ชุดต่อไปเหลือ เอ่อ เจ็ดช่อง เอ้ย ไม่ใช่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่อง แล้วยังไง ชุดนี้ออกแล้ว มาแล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ และตอนนี้ผมไม่ต้องเหมากระดานฮะ และตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้า คูปอง เท่ากับเสียไปทั้งหมด แปดร้อยเก้า คูปองนะฮะ แล้วเราก็ได้รูปโปรไฟล์น้องอ้อยมา ได้ skin มีน่า แล้วก็ชุดตกแต่งเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิว skin ในเกมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้อยู่ในเกมมันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามาเจอกับปั้นจะไปกอเลียสนะฮะ เราจะมาหนึ่งหนึ่งดวลกันว่าระหว่าง Aoi และ ฟลอเรนติโน ใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไป มาดูกัน และตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผม ดวลหนึ่งหนึ่งระหว่าง Aoi และ ฟลอเรนติโน ไหนขอดูหน้ากระสอบทรายของเราหน่อยสิ ตานี้จ๊ะเอ๋ว่าไงจ๊ะ กระสอบทรายของเราออกมาแล้ว เคลียร์คีปนะฮะ อืม แล้วเขาสองฮะ เขาสองแล้วฮะ เราต้องจุกแล้วนะฮะ เขาทำทรงฮะ เขาทำทรง อันนี้ อันนี้ เฮ้ย เขาเต้นหรือเปล่าครับเมื่อกี้แป๊บๆ อืม เปิดก่อนได้เปรียบ เย้ย ดอกไม่โดนนะฮะ โอ้ รอดตายฉิวเฉียด เราจะขึ้นเป็น เอ่อ อันนี้แล้วกัน เรียบร้อย ตบอย่างรุนแรง เขาประมาทนะ เขาไม่ยอมกลับบ้านนะครับ เราต้องสั่งสอนไอ้กระสอบทรายตัวนี้ให้มันรู้ ว่าใครคือ number one ของ Rov Channel แล้วเขามาแล้วฮะเราจะอยู่ทำไมก็ไปก่อนแล้วกันเราฟิกมาจังหวะนี้อันติหลบดอกไม่โดนหรอกไปละจ้า เขากำลังหุนหันพลันแล่นฮะโอ้โหกำลังลำคลิปโจ้เขาโจ้เขาโจ้โจ้โจ้ เงี้ยว เฮ้ย เกินปุยมุ้ย นักกีฬาต้องมีสมาธิเสมอเฮ้ยโจ้เฮ้ยโย่ ปาดอกแล้วไงเราเก็บขวดเลือด ยายา เฮ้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  นี่ฟลอเรนติโนหรือฟลอเรนติไก่ครับเนี่ยขอควรหน่อย ไปละจ้าอันแน่แน่มาแล้วมาแล้วมาแล้วหิวหิวโซหิวโซไปก่อนละกัน โอ้เราเสียรถถังไปคันหนึ่งฮะ เงินเขาใกล้มาแล้วใกล้ตามเราทันแล้ว แล้วพุ่งผิดทางฮะจังหวะนี้อาจจะเฮ้ยอาจจะหลบหลบหลบจุกจุกจุก จุก เท่มาทั้งเกมนะฮะโหนผิดทีเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย แค่ฟลอเรนติไก่ตัวเดียว สวัสดีครับขอเคลียร์คลิปหน่อยครับ นี่เขาว่าเฟี้ยวเหรอ คิมเฟี้ยวมากเหรอฮะ คิมเฟี้ยวเหรอ
ฮะ คิดมึงเฟี้ยว
นักกีฬา ต้องมีสมาธิเสมออือจู จั่วอือไปแล้ว งงงงงง เฮ้ยจุ๊บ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  ฮ่าดอกไม่โดนไกลกว่า เฮ้ยจุ๊บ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 เฮ้ยจุ๊บจุ๊บหลบตบจุ๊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 บ เฮ้ยหลบเป็นไม่ได้เทคนิคอะไรกัน อ้าว อะไรกัน เกือบจะเฟี้ยวแล้ว เขาเรียกจังหวะทีเผลอครับแต่จังหวะนี้ โอ้โหเขาโกรธเขาโกรธไปก่อน เงี้ยว ฮันเน่ อันเน่ ได้ item ของเราแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ยทำอะไร อืมอืมขอลองเชิงหน่อยละกัน ฮึบจุบจุบอุ้ย อุ้ยอุ้ยฟลอเรนติโน่ โคตรไกลโคตรไกล มี passive ติดตัวนะครับเป็น skill ของ The Flash นะฮะเงา อือ แล้วลืมตัวเขาจังหวะนี้ลืมตัวยังไม่มี ulti แล้วกลัวที่ไหนกลัวก็ได้ยายายา จะออก item อะไรไปแก้ทางเขาดี อืม อืมอืม อืมขอลองเชิงหน่อยอืมอืม อืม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  ก็โนหนึ่งก็ต้องเป็น อาร์ โอ อี อยู่แล้วอะครับน้องๆดูไว้ก็แล้วกัน ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกฟลอเรนติโน่หน่อยครับ
ไก่ โคตรไก่เลยเอา execute มาโคตรไก่อะ
ไปก่อนละกันเกมนี้ เฮ้ยจุกจุกนาคอสนาคอสเฮ้ยจุ๊บจุ๊บขีบหมดแล้วขีบหมดขีบหมดเออจะเฮ้ยดอกอะดอกอาจจะดอกหรือเปล่าอ่ะตาตาเรียบร้อยเลยครับแต่ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แน่เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะน้องเอาปะล่ะน้อง เฮโบเฮโบเฮพงวิ่งไหม ไม่ได้เก่งครับไม่ได้เก่งครับไปละ ฮันเน่ ฮันเน่อันเน่อันเน่จะมาจะพุ่งจะพุ่ง อะจะกระจูจู มาดิ อือ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยาอยาอยา เฮ้ยหลอกลูก โดนโดน โดนโดน เฮ้ยไอ้พุ่ง พุ่งโคตรไกล พุ่ง พุ่งไกลยังวะ ไม่ยอมแพ้อีกต่อไป คุณจะมาทำอะไรกับป้อมผม เฮ้อ คิวเฟี้ยวมากเลย อ้าว อ้าว
โคตรอ่อนเลยอ่ะอ้อยยังอ่อนเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว skin อะไรนะ Emerald Golden Claw ของน้องอ้อยของเรา ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ